เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ ไม่สนใจศาสนา จะเป็นเพราะว่าไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามนะครับ จะเป็นพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นก็ตาม จะเป็นเพราะว่าศาสนานั้นล้าสมัย โลกสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องมีศาสนาก็ได้ หรือจะเป็นเพราะว่าวิธีการสอน วิธีการให้ความรู้ในทางพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆ ล้าสมัย หรือว่าจะเป็นที่ตัวคนรุ่นใหม่เองครับ
เรื่องนี้ก็มองได้หลายอย่าง คือที่ อาจารย์พูดนี่ก็แสดงความเป็นห่วง
ครับ
หลายท่านก็จะมีความเห็นอย่างนี้ แต่บางครั้งอาตมาก็ได้ยินอีกแบบหนึ่ง คือบางคนก็จะพูดว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้หันมาสนใจทางธรรมะ สนใจพุทธศาสนาเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ยินทั้งสองแบบ แต่ว่าสภาพอย่างนี้ที่จริงก็เป็นได้ ทุกยุคทุกสมัย คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ย ก็อยู่ในวัยที่กำลังสนใจในเรื่องของความสนุกสนานบันเทิง อันนี้เป็นธรรมดาถ้าพูดเป็นกลางๆ
ครับ
แต่ทีนี้เราอาจจะมาเทียบในสมัยใหม่ด้วยกัน ย้อนหลังไปสักสี่สิบปีเนี่ย คิดว่าความรู้สึกต่อทางศาสนานี่ เวลานี้ อาจจะดีกว่า
อืม
นะ สมัยนั้นไม่เฉพาะเด็กหนุ่มสาวเท่านั้นแหละ คนสมัยใหม่ทั้งหลายแม้แต่ผู้ใหญ่
ครับ
เวลาได้ยินคำว่าสมาธิคำว่าวิปัสสนาจะมีความรู้สึกไม่ค่อยดี
ครับ
มีความรู้สึกไปในทางที่เห็นเป็นของคล่ำครึอย่างที่เราชอบพูดกัน
ท่านเจ้าคุณหมายความว่าเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
แต่ เลยพร
เลวร้ายกว่าขนาดนี้
คืออย่างน้อยความรู้สึกต่อถ้อยคำทางพระศาสนา คือมันอาจจะต้องวิเคราะห์เป็นบางแง่บางอย่าง
ครับ อืม
แต่อย่างน้อยเราเห็นเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้คำว่าสมาธิวิปัสสนากลับเป็นคำที่ชักจะเฟื่อง
ครับ
เรียกว่าคนมีความรู้สึกในทางที่ดีขึ้น
ครับ
สำหรับถ้อยคำเหล่านี้ ซึ่งอาจจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง
ครับ
ดังนั้นจะพูดเรื่องนี้เด็ดขาดลงไปคงยาก
ครับ
แต่ว่า รวมความก็คือว่าเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยเนี่ย บางทีเราดูระยะสั้นอย่างหนึ่ง ระยะยาวอย่างหนึ่ง ถ้าดูระยะสั้นก็หมายความว่าในสมัยใหม่ด้วยกันเนี่ย อาจจะเป็นด้วยยุค สี่สิบ ปีมาแล้วเนี่ย การมองหรือค่านิยม ตะวันตกเนี่ยสูงมาก
ครับ
หมายความว่าคนไทย
อืม
กำลังวิ่งไล่ตามตะวันตก โดยความรู้สึกว่าตะวันตกเนี่ยมีความเจริญที่แท้จริง
ครับ
นี่มายุคนี้ อย่างน้อยคนส่วนหนึ่งก็ได้เริ่มตระหนักได้มองเห็นว่า ปัญหาของโลกเนี่ยมีทั่วไป แล้วฝรั่งก็มีปัญหาเยอะแยะ
ครับ
ก็เลยเริ่มมีบางส่วนที่ว่ามองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป
ครับ
แล้วก็พอดีว่าอาจจะเป็นด้วยอิทธิพลตะวันตกประกอบด้วยว่า พวกตะวันตกเองก็หันมาแสวงหาทางจิตใจมากขึ้น
อืม
ในระยะใกล้ๆเนี้ยอย่างที่เราเห็นกระบวนการตั้งแต่ฮิปปี้อะไรเป็นต้นมา ถึงแม้มันจะอาจจะไม่ถูกต้อง แต่แสดงถึงการดิ้นรนการแสวงหา
อาจารย์ประเมินอย่างไรเรื่องคนรุ่นใหม่กับศาสนา
ครับ คนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นคนล้าสมัย
อืม
เป็นคนล้าสมัย ถ้าความรู้ที่ทันสมัยเนี่ยต้องเป็นความรู้ที่สมบูรณ์แล้วมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์สมบูรณ์ ทั้งต่อชีวิตต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ผมเห็นด้วยกับท่านเจ้าคุณ ว่ากระแสตอนนี้ที่จริง กระแสมันเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างมาก
อืม
คนสนใจเรื่องศาสนามากขึ้นโดยเฉพาะในตะวันตก
อืม
แต่ว่าคนไทยเนี่ยตามฝรั่งตามก้นฝรั่งชิดเกิน ที่นี่พอไอ้ข้างหน้าฝรั่งมันเลี้ยวอ่ะไอ้คนไทยมันยังอยู่ที่ก้นมันยังไม่รู้ว่าเขาเลี้ยว
โอ้ยวิ่งเลยไป
อ๋อฝรั่งนี่มันเลี้ยวล่ะ เห็นชัดเจนฮะ
อืม ครับ
ท่านสันติกโรไปเป็นพระภิกษุอเมริกันและท่านกลับไปอเมริกาเป็นครั้งคราวแล้วไปคุยทั่วไปมหาวิทยาลัยต่างๆเกิดศูนย์วิปัสสนาขึ้น ที่นั่นที่นี่
ครับ
อาจจะเรียกว่าทั้งทวีปอเมริกา แล้วถ้าเราอ่านหนังสือเรื่องนี้นะหนังสือมากมายที่ว่าด้วยเขามักจะใช้คำว่าจิตสำนึกใหม่ New Consciousness อันนี้ชัดเจนมากกำลังเกิด